วันนี้นะคะก็จะมา สร้างตัวซิมผู้ชายอะค่ะ จะเป็นหน้าหวานๆ เพราะว่าที่ปล่อยโหลดไปหลายๆคนชอบบอกว่าเป็นซิมที่เอามาดัดแปลงหรือเปล่า หรือว่ามาเปลี่ยนนิดหน่อยแล้วก็มาปล่อยโหลดหรือเปล่า แต่จริงๆสร้างเองนะคะ แล้วก็ หลายๆคนชอบบอกว่าเหมือนของตัวนู้นเหมือนของตัวนี้แต่ก็สร้างเองอะค่ะ ก็วันนี้จะมาสร้างตัวผู้ชายนะคะ ชอบสร้างแต่ตัวผู้ชายผู้หญิงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ น่ารักกว่า เราก็จะต้องไปเลือกผู้ชาย พอได้ซิมผู้ชายแล้วเราก็ใส่ชื่อ นามสกุลนะคะ แล้วเราก็ เลือกวัยหนุ่มสาวอยู่แล้ว เปลี่ยนสีผิวซะหน่อย อืม ปรับขาวๆ เพราะส่วนใหญ่เราก็ชอบใช้ขาวๆกันอยู่แล้ว ชอบคนตัวขาว ผอม แข็งแรงหน่อยค่ะ แข็งแรง กล้ามโตๆ ไม่ต้องโตมาก พอได้แล้ว ได้ซิมมาจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ไปที่ผม ผมเราก็เลือกทรงอะไรก็ได้ ที่มันเห็น ที่เราแต่งหน้าได้สะดวกสะดวกหน่อยอะค่ะ ก็อันนี้แล้วกัน สกินเฮด หน้าตัวซิมเราก็จะออกมารูปแบบแบบนี้ คิ้ว คิ้วชอบหนาๆแต่ไม่มาก คิ้วนี้ อืม นี่ละกัน อืม ขนตา ค่อนข้างจะเยอะหน่อย เอาล่ะ เราก็ไปที่หัวเลยค่ะ หัวส่วนใหญ่จะเลือกหัวอันแรกนะคะ เพราะว่าเป็นหัวที่ดูดีแล้วก็คือไม่ต้องปรับอะไรมาก อันนี้ก็คือเขาจะทำมาค่อนข้างจะ ดูดีอยู่แล้ว เพราะใส่หัวนี้แล้วดูหล่อขึ้นมาเลย ทุกครั้งก็จะใช้หัวอันแรกนี่แหละค่ะ แล้วก็เราก็จะมาแก้ไขหัวกัน คือไม่ต้องปรับอะไรมากอะ เพราะว่าหัวแรกรู้สึกว่าจะหล่ออยู่แล้ว สำหรับคนที่ชอบทำหน้ารูปไข่นะคะ อันนี้ หัวเราก็จะทำให้เล็กๆ เรียวๆไว้ ก็จะเป็นประมาณนี้ จะชอบหัวเล็กอะค่ะ นี่เราก็ไม่ต้องปรับอะไรมาก นี่ก็คือความสูงของหน้า จะชอบต่ำๆ ทุกครั้งก็จะปรับลงมาต่ำ ต่ำสุดเลย เกือบสุดเลยทุกครั้ง อ่า กับ ยังไม่เสร็จ เสร็จแล้วมาแก้มนะคะ ตรงนี้ก็คือแก้ม แก้มเราก็ไม่ปรับอะไรมาก เพราะหน้าค่อนข้างจะหล่อดูดีแล้ว <laughs> ดูจากด้านข้างได้ นี่ก็ตรงปากสอบไปหน่อยแล้ว ให้ก็คือแก้มอุ้มขึ้นมาเป็นไข่ๆ แล้วก็ใส่ให้เขานิดนึง ไม่ต้องเยอะมาก แล้วแต่คนชอบ ก็ดูดี กราม กรามนี่จะไม่ชอบกรามก็จะคือจะเอาเป็นสุดเลย <laughs> ไม่ชอบเลย ก็คือจะไม่ให้มีกราม ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะไม่ใส่กรามเลยค่ะ นี่ก็โอเคแล้วนะ ไว้กลางๆก็จะดูพอดี เพราะกึ่งกลางค่อนข้างจะดีที่สุด องศาของกราม เราก็ดูได้จากด้านข้างนะคะ ว่าปากยื่นเข้าไปมากเกินหรือเปล่าหรืออะไรยังไง ตรงนี้ก็จะประมาณนี้พอค่ะ ให้เข้าไปหน่อย เข้ามาก็จะเหยินอะไรประมาณนี้ คาง คางก็ดูดีแล้ว แต่ว่าตรงนี้เล็กๆหน่อยก็จะดีนะคะ ก็คือขนาดของคางก็เอาเล็กสุด แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือจะเอาไม่มีคางเลย ขนาดเล็กสุด แต่ผู้ชายก็ใส่สักหน่อยละกัน ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ว่าเอาให้เล็กๆไว้ ก็คงจะโอเค ประมาณนี้ ความสูงของคาง ถ้าใครชอบให้คางแหลมๆยาวๆก็ ก็ปรับมาทางนี้ แต่จริงๆเราก็ประมาณนี้ค่ะ หู ชอบหูโตๆใหญ่ๆ แต่ไม่ชอบหูกลาง <laughs> ก็จะต้องเอาหูให้หกหุบๆไปหน่อย ประมาณนี้ มาตาเลยนะคะ ทีนี้ที่ตาก็จะเลือกอันแรกอีกเสมอ ดวงตาอันแรก เพราะใส่อันแรกแล้วดูดี <laughs> หล่อขึ้นมาทันตาเห็น ปรับแต่งนิดหน่อยอะค่ะ สีตาดำๆมาอีกแล้ว มาที่ eye scale คือขนาดของตา เขาก็จะให้มาพอดีอยู่แล้วนะคะ ขนาดพอเหมาะแล้ว เราก็ไม่ต้องระยะห่างของตา แล้วแต่คนชอบ ถ้าทางนี้ก็จะห่างมาก แต่ทางนี้ก็จะติดดั้งจมูกมากเกินไป ก็นิดหน่อยค่ะขยับ ตรงนี้คือเปลือกตานะคะ เราก็ ลองดู นี่มันก็จะลงมามากเกิน เราก็ประมาณนี้พอ นี่ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือขอบตาข้างล่าง ก็ประมาณนี้ นี่ นี่จะลงมามากเกินเรา ประมาณนี้ กำลังรอเลย อันนี้รูปร่างดวงตานะคะ ก็โอเคแล้ว อืม eye shape นี่ก็คือตาตีตีไปหน่อย แต่เราก็มาทางนี้จะได้โตๆความลึกของดวงตาดูจากด้านข้างนะคะ ทางนี้ก็คือจะปูดออกมามากเกิน ก็พอดีพอดีแล้วกัน พอดีพอดี ไว้กึ่งกลางก็จะพอดี ไม่ต้องออกมามาก ก็จะได้ไม่ปูดมาก มาดูคิ้วค่ะ คิ้วก็แล้วแต่คนชอบแต่ส่วนใหญ่เขาให้มาจะดูดีแหละ ผู้ชายคิ้วติดติดดวงตาก็จะดูเข้มหล่อดี มาจมูกนะคะ จมูกนี่หลายๆคนชอบบอกว่าเหมือนตัวอะไรของใครสักคนหนึ่งว่าเป็นซิมดัดแปลง แต่จริงๆแล้วทำจมูกเล็กๆง่ายนิดเดียว คือที่จะใช้ประจำก็จะมีอันแรกกับอันสุดท้ายอันนี้ แต่อันนี้จะทำอันแรกนะคะ เป็นน่ารักน่ารักหวานๆจมูกเล็กๆ ทำง่ายมากค่ะ ไปที่แก้ไข เสร็จแล้วเราก็มาปรับนะคะ ตรงนี้จมูกเนี่ยจะให้ขึ้นไปมากเกินก็ไม่ดี อันนี้ก็คือยาวมาติดปากเลยก็ไม่ดี ก็กึ่งกลางขึ้นไปหน่อย แล้วแต่คนชอบอะค่ะ แต่คิดว่าประมาณนี้กำลังพอดี กำลังพอเหมาะ เพราะว่าปากมันสามารถขยับลงมาได้อีก แล้วก็อันนี้เล็กๆไว้เลยค่ะ จมูกจะได้เล็กลง ก็ไม่ต้องเล็กมาก ประมาณนี้ ประมาณนี้ นิดหน่อย เล็กเลยล่ะ <laughs> อันนี้นะคะ ก็คือจะบีบจมูกลงมา เอาไว้ประมาณกลางๆก็พอ อันนี้เราลองปรับดู น่าจะเป็นปลายจมูกดูจากด้านข้างได้นะคะ ก็คือดั้งอะไรอย่างเงี้ย มันก็ขึ้นมาสูงเกินหรือเปล่า เราดูข้างๆได้ว่ามันโด่งไปหรือเปล่าอะไร ก็ประมาณกลางๆแล้วกัน ประมาณนี้ โด่งมากไปก็ไม่ดี อันนี้ หล่อ โอเค จมูกโด่งเป็นสัน <laughs> อันนี้นะคะ อันนี้ นี่คือตรงกลางของปลายจมูกค่ะ ก็รู้สึกว่าจะประมาณกลางๆก็จะดีกว่า มันจะล้างจมูกมันล้างเกินไปหรือเปล่า ประมาณนี้ นี่ก็ลงมานิดนึงนะคะ ประมาณนี้ แค่นี้เราก็จะได้จมูกที่สวยแล้ว มาดูดั้งสันจมูก ดั้งจมูกนะคะ นี้สุดเลยค่ะ ดั้งตรงมากหล่อมาก นี่ไม่ต้องปรับอะไรมากนะคะ นี่ดูได้ นี่ก็คือขึ้นมากเกินหรือต่ำเกินก็ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เราลองเลื่อนดูก่อน ความใหญ่ของดั้ง เราถ้าเราชอบเล็กๆ เราก็จะเลื่อนมาทางนี้ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ ตรงนี้ ปลายของจมูก ปลายจมูกก็โอเคแล้ว นี่ก็คือให้มันแคบลง ไม่ต้องเล็กแคบมากก็จะนี่คือ ก็ประมาณนี้ละกัน นี่ก็จะ <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่ค่อยๆปรับดู เราก็จะได้จมูกที่สวย รูจมูกนะคะ ก็ส่วนใหญ่เขาจะทำมาดูดีอยู่แล้วเนาะ ไหนลองปรับ นี่ก็ประมาณนี้ละกันนะคะ แค่นี้ก็จะได้จมูกที่เรียวบางเล็ก แล้วก็หล่อ ต่อไปมาปากเลยนะคะ ปาก จะใช้ปากแรกเสมอ ทุกอย่างชอบใช้อันแรกอะค่ะ แล้วก็มาแก้ไข ปากก็ปากเล็กสุดเลย ชอบเล็กๆ แล้วก็ที่นี่นะคะ ก็คือความสูงของปาก ส่วนใหญ่จะเอาต่ำสุด หรือนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่กรณีตัวนี้เอาต่ำสุดแล้วกัน หรือว่าจะขึ้นมานิดนึงก็ได้อะ ขึ้นมานิดนึง ตรงนี้ ก็คือดูได้จากด้านข้างนะคะ ปากก็คือยื่นเข้าไปยื่นมากน้อยแค่ไหนแล้วแต่เรา นี่ก็คือเมาส์โคเวก็คือปากขึ้นบนหน่อยหรือว่าข้างล่างแล้วแต่เรานะคะ ชอบให้แบบออกยิ้มหน่อยๆก็ได้ ออกยิ้มหน่อยๆก็ได้ ก็ประมาณนี้ก็จะยิ้มนิดๆ อันนี้คือเป็นตัวเสริมทำให้ตัวใหญ่ขึ้น ก็จะมีคล้ายๆว่ากล้ามใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้โหลดมาเสริม ส่วนตัวนี้กล้ามใหญ่ก็เอาออกมานิดนึง ใหญ่มากไม่ดี นี่ก็รู้สึกว่าจะพอดี ทุกปากก็สวยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตัวที่เป็นร่องตรงกลางปากค่ะ อยากได้ร่องมากร่องน้อยก็แล้วแต่เรานะ ดูได้จากด้านข้าง นี่คือลำตัว อันนี้ก็เป็นตัวเสริม ต่อไปเรามาดูริมฝีปากบนนะคะ ริมฝีปากบน ก็สวยอยู่แล้ว โอเคแล้ว นี่ก็คือขนาดใหญ่ของริมฝีปาก ถ้ามันเล็กไปเราก็ขยับมาสักหน่อย ประมาณนี้ ไม่ให้ใหญ่เกิน ตรงนี้ก็คือรีบไปเลย ก็ประมาณกลางๆก็คงจะดีค่ะ กลางๆ ประมาณนี้ นี่ก็เล็กมากลางๆ ชอบกลางๆนี่ก็จะปากสวยแล้วแค่นี้ค่ะ ปากล่างก็ไม่ต้องปรับอะไรมาก เพราะว่าเขาก็จะให้มาค่อนข้างพอดีอยู่แล้ว นี่ก็เล็ก ใหญ่ แล้วก็มา มานี้ นี่ใหญ่ไปหรือเปล่า ประมาณนี้แล้วกัน แค่นี้ก็จะได้หน้าเกาหลีแล้วก็หล่อมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เรากลับไปที่ ตำหนิเราข้ามไปเลยนะคะ มาที่แต่งหน้า แต่งหน้าอันแรก จะเป็นปัดเปลือกตา เราจะไม่แต่งก็ได้นะคะ แต่ถ้าบางคนก็ชอบแต่งอะไรประมาณนี้ อืม อันนี้ก็จะดูดี สำหรับผู้ชายจะปัดก็ได้ไม่ปัดก็ได้ อันนี้ดูผู้หญิงเกินไปหน่อย อันนี้ละกัน นี่จะมีขอบเนื้อขึ้นมา เนื้อขึ้นมาที่ลูกตานิดหน่อย มาที่ เขียนขอบตานะคะ อะไรเนี่ย อันนี้ที่ใช้บ่อยๆก็จะเป็นตัวนี้ ขอบริม ก็จะเหมือนเขียนนิดเดียว แต่มันเหมือนผู้หญิง อันนี้ก็ได้เขียนแต่ข้างบน นี่ก็จะดูธรรมชาติ ต่อไป ปัดหน้านะคะ เอาอันนี้ละกัน แค่นี้ ผู้ชายก็ปัดหน้าได้เหมือนกัน ลิปสติกนี่เป็นอะไรที่สำคัญมาก น่าจะดูเด็กหรือดูอ่อนอยู่ที่ลิปเลยค่ะ ลิปที่ใช้ประจำประจำก็จะเป็น เอ่อ ที่มีฟัน เห็นฟัน ฟัน ก็มีอันนี้ แต่มันค่อนข้างจะเห็น สีใสไปหน่อย แล้วก็มีอัน อันนี้ละกัน ที่ใช้ประจำ อันนี้อันนึงค่ะ นี่ก็จะดูเป็นธรรมชาติมาก เสร็จแล้วก็ เครื่องแต่งหน้า เครื่องแต่งหน้า ก็จะเป็น พวก อ่า คอนแทคเลนส์ สีของลูกตา แล้วก็แต่งไฮไลท์หน้า อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้จะเอา เอาอัน อ่า ที่เป็นรูปหัวใจที่ดาวน์โหลดมาจากพี่สัญญาไม่นานนี้เอง ใส่ลงไป เพราะว่าเคยปล่อยโหลดไปตัวหนึ่งทำคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้ว นะคะ ซิมก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับไปที่ผม แค่นี้ก็น่าเด็กมากเลยค่ะ สวยหล่อ ผมนะคะ ขนตาบางคนก็ชอบยาว บางคนก็ชอบสั้นแล้วแต่ ผมก็ ใส่ผมลงไป แล้วก็เลือกสีผม แค่นี้ก็จะได้สีออกมาหน้าตาหล่อเหลาน่ารักมากเลย ค้างนะคะ รู้สึกว่ามัน ความสูงของคาง อยากให้หน้าเขาสั้นๆกว่านี้หน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาปรับคางได้ ที่นี่ อืม จริงๆตรงนี้โผล่ขึ้นมาสักประมาณนี้ ก็จะได้แบบไม่สั้นมากค่ะ ประมาณนี้ละกัน แค่นี้ก็ได้หน้าหล่อสุดๆแล้ว เสร็จแล้วเรามาที่เครื่องแต่งกายนะคะ หล่ออยู่แล้ว <laughs> หากางเกงซะหน่อย เสื้อโอเคแล้วนะคะ โหลดพักหนึ่งอะค่ะ เสื้อผ้าค่อนข้างจะโหลดนาน เพราะว่ามีไฟล์แพ็กเกจค่อนข้างเยอะด้วย แต่ว่ามีของผู้ชายไม่เท่าไหร่ไม่กี่ชุดอะค่ะ ชอบกางเกงขาลีบๆ ตอนนี้ สีนี้เลย เสร็จแล้วก็ใส่รองเท้าดีๆกว่านี้หน่อย รองเท้าที่ใช้อยู่ประจำของผู้ชายก็มักจะเป็นรองเท้าปลายแหลมอะค่ะ แต่ไม่ชอบใส่รองเท้า <laughs> สีขาว อืม สีน้ำตาล แค่นี้นะคะ เครื่องประดับ เครื่องประดับตกแต่งของผู้ชายก็ไม่มีอะไรมาก อาจจะใส่ต้มหู กับนาฬิกา เพราะผู้ชายสมัยนี้ใส่ต้มหูดูน่ารัก กิ๊บเก๋ ต้มหูที่ใช้อยู่ประจำประจำส่วนใหญ่จะเป็นไม้กางเขนกับอันนี้ค่ะที่ดาวน์โหลดมา คือซูมไปดูได้ แต่ว่าวัน แต่พักหลังนี้ไม่ค่อยได้ใส่ไม้กางเขน จะใส่เป็นต้มหูอันนี้มากกว่า ที่เป็นตุ่มดำๆ อยู่ตรงไหนเอ่ย อันนี้ นี่นะคะ แล้วก็นาฬิกานิดหน่อย นาฬิกาสีทอง แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซิมหน้าตาหวาน น่ารักมาก อืม เสื้อนะคะ เราก็เปลี่ยนสีเสื้อให้เข้ากับกางเกงนิดนึง ให้มันดูดีเข้ากับ เสื้อตัวไหนนะคะ ก็จะเป็น แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาเลือก อุปนิสัยนะคะ ได้ซิมที่น่ารักมาก ขี้อาย นิสัยดีนะคะ มีเสน่ห์น่าเชื่อถือ ยอดนักจูบ โรแมนติกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ซิมที่หน้าเด็กแบบนี้ น่ารัก มาก แล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองปรับดู เพราะว่าหน้าทำไม่ยาก แล้วก็เราก็ไม่ได้ไป ไม่ต้องไปดาวน์โหลดของคนอื่นแล้วมาดัดแปลง เพราะจริงๆก็หัดทำเอาเองอะค่ะ เราก็ดูเขาก็ได้ แล้วก็ลองทำดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่ชม แค่ sample ค่ะ ลองลองทำ